สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่ช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยครับ ตอนนี้เทียบเกม Driving School สองพันสิบเจ็ดเช่นเคยครับ โอเคเดี๋ยวเรากันต่อจาก part ที่เราที่เราที่เราได้ตะลุย เอ่อฮาวาน่าไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวดูซิว่าด่านต่อไปจะเป็น ด่านอะไรนะครับผมก็จะเอารถคันนี้ไปนี่แหละ เป็นการเปิดด่านใหม่ไง ก็ต้องไปสำรวจดูก่อน โอเคฮาวาน่า แล้วก็เคปทาวน์ เคปทาวน์ ถ้าจำผิดน่าจะอยู่ในแอฟริกาใต้มั้งนะ นะครับ โอเค โอเครอบนี้บินจากอเมริกากลาง สู่อเมริกา เอ้ย สู่แอฟริกาเฉยเลย บินไกลเนี่ยไอ้ไอ้อันนี้ โอเค ด่านแรกง่ายอยู่แล้วแหละ แต่ต้องดูด่านต่อไปว่าควรใช้รถอะไรดี ให้เหมาะสมกับที่เรามีนะครับ ให้เหมาะสมกับด่านอะ อะไรประมาณนั้น อ๋อไม่ถึงไม่ถึง โอเค พอไหม โอเค รถมันแรง อ๋อกดผิด โอเค เกียร์สอง เอาความเร็วลดลง โอเค ห้าหก โอเค ทางยาวมาก โอ้โห โอเค ทางอย่างยาว ไม่เชื่อคนข้ามถนน มันเกือบไป เร็วไปสิเจ๊ โอเค เฮ้ย เกินเกินเกิน เหยียบเกินเฉยเลย โอเค ห้าหกเหมือนเดิม ต่อไปก็เลี้ยวซ้าย ป้ายหยุดอีกแล้ว โอเค จอด โอเค ไปต่อได้ เออ ไปคือดีกว่าเจอไฟแดงกันนะจริง ไฟแดงไม่น่าเบื่อมาก โอเค ออง เคปทาวน์เป็นนี่สินะ เมืองท่าของแอฟริกามั้งนะ อืม น่า น่า น่าจะใช่ โอเค โอเค ขับไม่โดนเลยทีนี้ คิดถอยหลังหน่อย จะได้นิดนึง ได้อยู่ อ๋อ รถติดอะไรของอะไรวะนะ รถเร็วไม่ได้นะ โอเค เร็วได้แล้ว โอเค ผ่าน โอเค เดี๋ยวไปด่านต่อไปกันดีกว่านะครับ โอเค ฝนตกนะ เก็บไฟก่อนเดี๋ยวหักคะแนนเฉยเลย โอเค ห้าสิบเอ้ยเจ็ดสิบ โอเคอย่าเพิ่มไปหน่อย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย แม่งจะเลยแล้วตอนนี้ โอเค มันเดี๋ยวกินเลนแป๊บนึง คือเลี้ยวขวาเข้าไป ไม่มีอะไรกั้นไปเลย โอเค ห้าเก้าเดี๋ยวไม่ถือว่าเกินเกินห้าสิบนะครับ มันจะปิ่มๆเท่านั้นแหละ โอเคเลี้ยวซ้ายต่อไป ไม่มีไฟแดงไม่มีประโยชน์ไม่มีอะไรเลย เบาหน่อย เป็นทางโค้ง เดี๋ยวแหกโค้งสักก่อน โอเคเลี้ยวขวา ตอนนี้ถือว่าง่ายนะ ถอยหลังมันเลยเดี๋ยวส่งแล้ว ถอยหลังไหมเจ๊โอเคถอยหลังด้วย โอเคถอยมาตรงนี้ก่อน โอเคด่านนี้ค่อนข้างจะง่ายนะ แต่ไม่รู้ว่าด่านสามด่านสี่จะเป็นยังไง ด่านสามด่านสี่ตัวของด่านห้าได้ชัดเจนนะจริง ว่ามันจะเป็นยังไงต่อ จะง่ายหรือจะยากต้องขึ้นอยู่ดับต่อไปนั่นแหละ สามกับสี่ โอเค ชนไปหนึ่งที โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วสำหรับเกม Driving School สองพันสิบเจ็ดนะครับซึ่ง อี พี นี้ก็จะได้ว่า ค่อนข้างจะง่ายอยู่นะจริงๆคือแบบง่ายมากนะ โอเคเดี๋ยวจะพบกันใหม่สำหรับเกม Driving School สองพันสิบเจ็ดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับ